สวัสดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้เราจะเอาขนมขัดฟันให้เด็กๆ นะครับ พี่จีเอาสีอะไรดีลูก พี่จีเอาสีชมพูดีกว่า สีชมพู รสอะไรเนี่ย เอาเนี่ยไหม ทำ นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนครับ นั่งลงครับ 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 มานี่ครับ นั่งลงครับ นั่งลงครับ พี่แผน ขอมือครับ นั่งลงดีๆ ใจเย็นๆ ขอมือ เก่งมาก อ่ะ ไป พี่จีนั่งลง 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 ขอมือ ขอมือ ข้างนี้ดิ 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 อีกข้างนึง จะให้กินอยู่ อีกข้างนึง นี่ นี่ อีกข้างนึง อีกข้างนึงครับ อีกข้างนึง ข้างนู้นน่ะ ข้างนู้น ข้างเนี้ย ข้างเนี้ย ไม่เอา เอาข้างนี้ ไม่เอา นี่ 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 เอาข้างนี้ อีกข้างนึง อีกข้างนึง ข้างเนี้ย ไม่เอา อีกข้างนึง เอาข้างนี้ เอาข้างนี้ อันนี้ นั่งลง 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 นั่งลงครับ นั่งลงครับ มีสมาธิหน่อยครับ นั่งลงครับ ขอมือครับ เออ เอา พี่หมู สวัสดีครับ พี่หมูสวัสดีครับ <laughs> พี่หมูสวัสดีครับ หมุน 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 พี่หมูสวัสดีครับ อ่ะ เอ้ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย ไป กินดิพี่เจีย เฮ้ย ก็ดีให้มือได้ เดี๋ยวพี่แผนกินหมดก่อน เดี๋ยวพี่แผนก็มาแย่งหรอก ขนมขัดฟันนะคะ เอาดีๆ ดูพี่แผนดิ ได้ก่อนเพื่อนจะหมดแล้วเนี่ย พี่แผนกินไวไวเด้ พี่หมูป้าขอได้ไหม พี่หมูป้าขอ <laughs> พี่หมูป้าขอหน่อย พี่จีป้าขอนะ เอาไปให้ป้าขาวไหม เอากินเร็วๆ ข้าวจี่นี่โรคจิตชนิดหนึ่งนะ ชอบเวลากินช้าๆ แล้วให้พี่แผนมาแย่งเนี่ย ชอบจังเวลาพี่มาแย่งเนี่ย แล้วก็ยิ้มยิ้มหวานใส่พี่ ชอบจังเลยนะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน้าเพจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แซ่บบ่